นี่คืออาหมวยไฟลุกลูกสาวเจ้าพ่อที่ไม่ได้รวยเฉพาะเงินแต่รวยความขยันจ้า วันนี้พาเปิดหลังบ้านไปดูอีกหนึ่งกลเม็ดเคล็ดลับที่ทำให้ขายดิบขายดี หลังบ้านของอาหมวยก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะโอ้โหไหนล่ะไหนไปไหนแล้วอาหมวยของเรากำลังทำอะไรอยู่ อันนี้คืออาหมวยลูกสาวเจ้าพ่อนะจ๊ะคอมเมนต์อะไรกรุณาให้เกียรติลูกสาวด้วย โอ้โห นี่มันคือกองฟืนชั้นดีที่ลูกสาวเจ้าพ่อเชื้อสายจีนลงทุนบินไปขนมากับมือ เพื่อความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวท่ออุกหลัวที่มียาวนานกว่า สามสิบ ปี จะบอกว่าฟืนนี้คัดสรรมาอย่างดีจากป่าลึกได้เลยจากก้ามอาหมวยกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมงที่สุดบอกแล้วไงว่าตำแหน่งลูกสาวเจ้าพ่อไม่ได้มาได้ง่ายๆแต่ละวัตถุดิบคัดสรรคัดเน้นเพื่อคุณภาพของอาหารแข็งแรงแบบนี้แต่ใจดีนะจ๊ะ
ดู กระ ก็บอก แต่ อา
ถึงหน้าจะโปงอายุไปหน่อยแต่ว่าจิตใจดีๆกระสอบข้าวร้อยโลได้สบายๆบอกแล้วว่าตำแหน่งเนี้ยไม่ได้มาได้ง่ายๆ
แบก
ใช้ฟืนและยังใช้ใจด้วยนะจ๊ะ แล้วยังต้องคล่องแคล่วว่องไวเวลาฟืนหมดก็ต้องมารีบมาธุรกิจอันแสนสุดปังของลูกสาวเจ้าพ่อเจ้าพ่อเซียงไฮ้แห่งมณฑลโนนสะอาดถึงบอกว่ามันไม่ได้มาได้ง่ายๆนะตำแหน่งนี้นอกจากจะคนฟืนแล้วก็ต้องมาเรียนรู้การควบคุมเปลวไฟเวลาคนมาก็จะได้บอกว่าหม้อมันร้อนนะไม่ใช่หม้อมันไม่ร้อนสำหรับคนที่อยากรู้ว่าหม้อร้อนหรือไม่ร้อนก็ต้องมาพิสูจน์กับลูกสาวเจ้าพ่อเราเองนะจ๊ะนี่ก็เป็นคลิปบางส่วนที่เรานำเสนอชีวิตหนึ่งของลูกสาวเจ้าพ่อหลังความหรูหรายอมทำเพื่อลูกค้าปลายทางก็คือความอร่อยจ้ะเห็นแบบนี้คือสวยอย่างเดียวไม่ได้นะ
เพื่อ ถึง และ กับ และ เจ้า เบื้อง ย จ้ะ
ต้องขยันด้วยลูกสาวที่อาจจะดูเหมือนลูกชายไปนิดแต่ว่าพลังใจเกินร้อยจ้ะสู้สุดใจลูกสาวเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มณฑลโนนสะอาดอย่าลืมแวะมาชมมาเชียร์ได้นะจ๊ะแต่อย่าคิดมีเรื่องอะดูจากกล้ามและสันแข้งสันขาสันไหล่นึกว่านักมวยปล้ำระดับโอลิมปิกระดับโลก
ลูก จ้ะ อย่า จ้ะ